สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนผึ้งนะครับ Royal Goodwill Resort หลังจากที่รีสอร์ท โดนพิษโควิดนะครับ ทางจังหวัดก็สั่งปิดตั้งแต่วันที่ 24 กุมภานะครับ จนถึงวันที่ 10 ที่ผ่านมานะครับ ทางจังหวัดราชบุรีได้ให้ผู้ประกอบการ รีสอร์ทที่สวนผึ้งดำเนินกิจการได้อีกครั้งในวันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับงั้นวันนี้ผมมาที่สวนผึ้งเพื่อจะไปเตรียมความพร้อมเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด 19 ที่เรารู้จักกันนะครับ วันนี้ทางรีสอร์ทได้ มีหลาย ๆ อย่างที่เป็นมาตรการป้องกันเพื่อให้ลูกค้าเกิดความสบายใจในเมื่อมาเที่ยวสวนผึ้งแล้วมาเที่ยวที่นี่แล้ว มีอะไรที่ต้องปลอดภัยบ้างที่เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับสำหรับมาตรการที่เราทำไว้ก็อย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับ ก็บ้านทุกหลังเราก็จะฆ่าเชื้อให้หมดนะครับ หลังจากที่ลูกค้าเช็คเอาท์ไปแล้วเราก็จะทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเราจะเน้นเรื่อง จุดที่ลูกค้าใช้ประจำเช่นโทรศัพท์รีโมทหรือว่ามือจับประตูห้องน้ำอะไรต่างๆนะก็จะเช็ดอย่างนี้ตลอดนะครับ ส่วนลูกค้าที่ข้างนอกที่เข้ามาใช้บริการด้านร้านอาหาร หรือว่าร้านสเต็กหรือลานกิจกรรมนะครับ เราก็จะมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิอยู่ทางด้านล่างนะครับ1จุดแล้วก็มีเจลล้างมืออยู่ประมาณ 4-5 จุดทั่วบริเวณรีสอร์ทนะครับ ก็อยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวอำเภอสวนผึ้งหรือว่า Royal Good View Resort นะครับตอนนี้ทางรีสอร์ทอำเภอสวนผึ้งทั้งหมดได้เปิดแล้วนะครับ แต่ส่วนของ Royal Good View Resort เนี่ยจะเปิดในวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับเรื่อง โควิด 2019 นะครับ เราก็ต้องอยู่กับมันไปนะครับ เพียงว่าเราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงอยู่ยังไงป้องกันยังไง เราต้องอยู่กับโลกนี้ไปอีกนานนะครับนั้นเราทุกคนก็ต้องร่วมมือกันนะครับ เพื่อให้ ประเทศไทยแล้วก็คนไทยทุกคนก้าวผ่านจุดนี้ไปด้วยกันนะครับ โอเคครับแล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ